ถอดตู้แอร์ Honda Civic 2012 นะครับ ก่อนอื่นนะพัดลมออกก่อนครับ นี่ครับ ตัวกล่องพัดลมมันจะมีน็อต อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัว เป็นน็อตเบอร์10แล้วก็ข้างล่างหนึ่งตัวครับ พอถอดปุ๊บเราสามารถดึงออกมาได้เลย ตรงนี้ครับดึงออกไปเลย อันนี้ก็จะเหลือ ตัวตู้แอร์จะอยู่ในนี้ครับ เนี่ยครับตัวตู้แอร์เห็นไหมครับ แล้วต้องทำการถอดน็อตแฉกตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ข้างบนอีก นี่ครับ อยู่ในนี้ครับตัวหนึ่ง แล้วก็ข้างในนู้นตัวหนึ่ง พอถอดปุ๊บเราก็จะเปิดฝาตัวนี้ออก แล้วเราจะดึงตู้แอร์ออกมาได้เลยครับ ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมถอดท่อนอกออกด้วยครับ เนี่ยท่อแอร์อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ข้างนอกตรงนี้ นะครับท่อแอร์อยู่ในนู้นครับ โอเคครับ หลังจากเราถอดน็อตหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ดึงได้เลยครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นคอยเย็นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นแล้วก็ดึงออกคอยเย็นมาได้เลย นี่ครับ ตัวคอยเย็นครับ ออกมาแล้ว